ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาพบกับอาร์ตและ kiartyoga ประจำเดือนเมษายนนี้กับ อี พี สอง อี พี คนตัวแข็ง ก็อย่าลืมกันนะว่าใครที่อยากได้ของรางวัลประจำเดือนเมษายนก็เพียงแค่กด subscribe แล้วก็ Comment ที่ด้านล่างนี้ได้เลย เดี๋ยวอาร์ตกับกี้จะ Random คนมาให้ week ละหนึ่งรางวัล กี้กับอาร์ตก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่คอยติดตามเรามาตลอดเป็นกำลังใจให้เรารวมถึงทั้งพูดคุยกับเรามาตลอด มีอะไรก็สามารถแนะนำเรามาได้เลยนะที่ Comment ด้านล่างสำหรับคนที่มาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ Comment กันมาได้ว่าอยากเห็นอะไรใน channel เราเราจะคอยจัดให้แล้วกันนะสำหรับ อี พี สอง ก็จะเป็น อี พี ที่เน้นท่ายืน เน้นการสร้างความแข็งแรงของขา ต้นขารวมทั้งช่วยกันเปิดสะโพก ก็เดี๋ยวลองไปทำกันดูเลยนะว่า อี พี นี้เป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มโฟล์กันในวันนี้เลยนะครับ เริ่มจากการนั่งทับส้นเท้า อยู่ประมาณกลางเสื่อหรือปลายเสื่ออยู่ที่ความสูงของเรานะสำหรับคนที่เป็นคนตัวตึงหรือตัวแข็งสามารถแยกเข่าออกจากกันได้เล็กน้อย เดี๋ยวเรามาวอร์มร่างกายกันก่อน หายใจเข้า ยืดตัวขึ้นหลังให้ตรง หายใจออกค่อยๆยืดตัวพับตัวลงไป แต่ยังให้ก้นนั่งทับส้นเท้าอยู่นะ ค่อยๆยืดแขนไป วางหน้าผากลงบนอาสนะหรือเสื่อของเรา หายใจเข้าให้ลึกหายใจออกให้ยาว หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกให้ยาว อีกหนึ่งลมหายใจ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกให้ยาว หลังจากนั้นค่อยๆปรับเข่าให้เข้ามาชิดกันมากขึ้น เรายังยืดร่างกายกันอยู่นะวางหน้าผากลงบนอาสนะเหมือนเดิม หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกให้ยาว อีกสองลมหายใจ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกให้ยาว ลมหายใจสุดท้าย หายใจเข้าให้ลึกหายใจออกให้ยาว หลังจากนั้นค่อยๆลุกขึ้นมา ยกตัวขึ้นมา หายใจออกนิ่ง หลังจากนั้นเรามาทำท่า all four position หรือทำท่าโต๊ะกัน กางนิ้วทั้งสิบให้กว้าง กดมือให้แน่น ให้ข้อมือตรงกับหัวไหล่อยู่ในแนวเดียวกับหัวไหล่ กางเข่าทั้งสองข้างออกประมาณช่วงสะโพกให้หัวเข่าอยู่แนวเดียวกับสะโพกเราเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาทำท่า cat and cow พร้อมการวอร์มร่างกาย หลังตรงไว้ บิดข้อศอกเข้าไปให้มันหันไปด้านหลัง หายใจเข้าแอ่นหลังตามองไปข้างหน้า เน้นการแอ่นหลังเยอะๆ เราเป็นคนตัวแข็งเราต้องทำท่าแคทคาวบ่อยๆ เพื่อเป็นการยืดหยุ่นหลังเรา หายใจออกโก่งหลังตามองสะดือ หายใจเข้าแอ่นหลังตามองไปข้างหน้า หายใจออกโก่งหลังคางชิดอกตามองสะดือ หายใจเข้าแอ่นหลังตามองไปข้างหน้า หายใจออกโก่งหลังตามองสะดือ อีกสองครั้ง หายใจเข้าแอ่นหลังตามองไปข้างหน้า หายใจออกโก่งหลังตามองสะดือ อีกหนึ่งครั้ง หายใจเข้าแอ่นหลังตามองไปข้างหน้า หายใจออกโก่งหลังตามองสะดือ หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกนิ่ง เราเชิดหน้าตามองไปข้างหน้าไว้ เตรียมยกขาขวาขึ้นเพื่อเป็นการฝึกแกนกลางลำตัว หายใจเข้ายกขาขวาขึ้น เหยียดขาขวาให้ตรง ไม่มีการเปิดสะโพกขึ้นแบบนี้ เราจะคว่ำสะโพกไว้ เหยียดแขนทั้งสองข้างให้ตรงไว้ ข้างในท่านี้ห้าลมหายใจ แขนทั้งสองข้างเหยียดให้ตรง กดนิ้วทั้งสิบและฝ่ามือให้แน่น หนึ่ง สอง ให้เฟกปลายเท้าเข้าหาตัวเรา สาม สี่ ห้า หายใจออกค่อยวางเข่าลง สลับข้าง คราวนี้ยกขาซ้ายบ้าง กดนิ้วทั้งสิบให้แน่น ถ่ายน้ำหนักให้อยู่ที่ปลายนิ้วแล้วก็ฝ่ามือของเรา หายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้น เหมือนเดิมเลย คว่ำสะโพกไว้ เฟกปลายเท้าเข้าหาลำตัวเรา เหยียดแขนทั้งสองข้างให้ตรงไว้ เชิดหน้าขึ้น เปิดอกขึ้น ค้างท่านี้ห้าลมหายใจ เกร็งแกนกลางลำตัวไว้ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกให้ยาว สอง สาม สี่ ห้า หายใจออกค่อยๆวางเข่าซ้ายลง นั่งทับส้นเท้า เหยียดแขนทั้งสองข้างไปข้างหน้า วางหน้าผากลงบนอาสนะ เป็นวีรบุรุษก้มกราบ อยู่ในท่านี้สักสามลมหายใจ สอง สาม หลังจากนั้น กดนิ้วทั้งสิบให้แน่นกดฝ่ามือให้แน่นค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาเป็นท่า all four position เหมือนเดิมแต่คราวนี้เราจะมาทำ plank พร้อมกัน ให้ข้อมือกับหัวไหล่ตรงกันเหยียดขาซ้ายเหยียดขาขวา อยู่ในท่า plank ตามองพื้นไว้ ห้าลมหายใจ เกร็งกลางกลางลำตัวไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหลังจากนั้นวางเข่าขวาลง เปิดเท้าซ้ายเปิด หน้าอกซ้ายขึ้นหาเพดานเหยียดแขนซ้ายขึ้นเป็นซ้ายแพลง ค้างทางนี้ห้าลมหายใจเหมือนกัน สอง สาม สี่ ห้าหลังจากนั้นวางมือซ้ายลงที่พื้น กลับมาตรงกลางคราวนี้เราเปิดอกขวาขึ้นหาเพดานเหยียดขาขวาให้ตรงเปิดมือขวาขึ้นหาเพดาน ตามองมือขวาไว้ห้าลมหายใจ สอง สาม สี่ ห้าหลังจากนั้นค่อยๆวางมือขวาลง ถอยกลับไปนั่งทับส้นเท้าอีกหนึ่งรอบเหยียดแขนไปข้างทั้งสองข้างไปข้างหน้าวางหน้าผากลงกับอาสนะหรือบนเสื่อของเรา หายใจเข้าหายใจออกสักสามลมหายใจ พอครบสามลมหายใจแล้วหายใจเข้าค่อยยกตัวกลับขึ้นมา หายใจออกนิ่ง เดี๋ยวจะมาทำท่าโบ๊ทโพสกัน ค่อยๆนั่งให้ก้นกบวางไว้ที่พื้น ตั้งชันเข่าทั้งสองข้างขึ้น แล้วก็ขยับเท้าทั้งสองข้างไปข้างหน้าเล็กน้อยประมาณสักหนึ่งฝ่าเท้า ขย่มมือวางไว้ข้างลำตัว หลังจากนั้นหายใจเข้าลองยกขาทั้งสองข้างขึ้น เน้นการยืดหลังให้ตรงไว้เปิดอกขึ้น ค้างอยู่ท่านี้ห้าลมหายใจเราจะไม่มีการโก่งหลังแบบนี้เราจะเน้นการยืดหลังให้ตรง สอง ใครรู้สึกว่าอยาก challenge ให้ยืดแขนสองข้างไปข้างหน้า สาม อีกสองลมหายใจ สี่ ห้าหลังจากนั้นค่อยๆวางเท้าสองข้างลง วางมือลงเตรียมลุกกลับขึ้นมา ยืนบนหัวเสื่อ หลังจากนั้นถอยไปประมาณหนึ่งฝ่าเท้า ปลายเท้าชิดส้นเท้าห่างจากกันเล็กน้อยเปิดอกเกร็งก้นเขม่าท้อง คางขนานพื้นไว้หลับตาลงสักครู่หนึ่งหายใจเข้าหายใจออกให้ลึก สักสามลมหายใจ สอง สาม หลังจากนั้น ผนึกเท้าขวาให้แน่นถอยเท้าซ้ายไปด้านหลัง กว้างประมาณ สี่ฟุตครึ่งถึงห้าฟุต ให้เท้าเปิดเท้าซ้ายให้ เฉียงประมาณสี่สิบห้าองศา เราบิดสะโพกกลับมายังงอเข่าขวาไว้ หลังจากนั้น วาดมือทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะประกบกันไว้ตามองที่นิ้วของแม่โป้งนักรบหนึ่งหรือวีรพัตราสนะเอ ค้างท่านี้ห้าลมหายใจ ผนึกเท้าซ้ายให้แน่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหลังจากนั้นหายใจเข้าค่อยยืดเข่าขวาให้ตรง หมุนตัวกลับไปทางด้านหลัง บิดเท้าซ้ายมาทางด้านซ้าย เปิดเท้าขวาประมาณสี่สิบห้าองศาเหมือนกันเลย คราวนี้จัดปรับสะโพกให้ตรงมาทางด้านหลัง หรือตรงกับเท้าซ้ายเรา หายใจเข้า วาดแขนขึ้นเหนือศีรษะ ทั้งสองข้างตามองที่นิ้วของแม่โป้งไว้ หายใจค่อยๆย่อเข่าซ้ายลงวิรพัตราสนะเอด้านซ้ายค้างอยู่ท่านี้ห้าลมหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าดังนั้นหายใจเข้าค่อยๆยืดเข่าซ้ายให้ตรง เปิดตัวมาทางด้านขวา ขยับเท้าขวาไปด้านหลังอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง สเต็ป แล้วแต่ความสุขของคน ปรับให้เท้าขวาขนานกับอาสนะไว้ เท้าซ้ายยังอยู่ที่เดิม ผนึกเท้าทั้งสองข้างให้แน่นส่งพลังขึ้นมา จัดปรับสะโพกให้ square เก็บก้นแขม่วท้อง กางแขนเสมอไหล่ตามองที่มือซ้าย หายใจเข้ายืดตัวขึ้น หายใจค่อยๆย่อเข่าซ้ายลงเป็นนักรบสองหรือวิริภัตราสนะ บี ห้าลมหายใจ หนึ่ง สอง เน้นการเกร็งการกำลังตัวไว้ สาม สี่ ห้าหลังจากนั้นหายใจเข้าค่อยๆยืดขาซ้ายให้ตรง ปิดเท้าซ้ายมา ด้านซ้ายให้ขนานกาสนะเปิดเท้าขวาไปทางด้านขวา ยังจัดปรับสะโพกให้ square เหยียดขาทั้งสองข้างให้ตรงไว้เก็บก้นแขม่วท้อง แขนยังเสมอไหล่อยู่แต่ตามองที่มือขวาแล้ว หายใจค่อยๆย่อเข่าขวาลงเป็นนักรบ สองด้านขวา คอบ่าไหล่ไม่เกร็งตามองมือขวาไว้ค้างอยู่ท่านี้ห้าลมหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหลังจากนั้น หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆวางศอกขวาลงที่ต้นขาขวาขยับเท้าซ้ายเข้ามาได้ เล็กน้อย เท้าซ้ายยังขนานกันอยู่เปิดอกซ้ายขึ้นหาเพดานเหยียดแขนซ้ายสี่สิบห้าองศาตามองที่มือซ้ายปัชวาโกนาสนะ ห้าลมหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหลังจากนั้นหายใจเข้าค่อยยืด เข่าขวาให้ตรงกางแขนเสมอไหล่ไว้ปิดเท้าขวามาทางด้านขวาเปิดเท้าซ้ายไปทางด้านซ้าย ตามองที่มือซ้ายไว้หายใจเข้ายืดตัวขึ้น หายใจออกค่อยๆย่อเข่าซ้ายลงวางศอกซ้ายไว้ที่ต้นขาซ้ายเปิดอกขวาขึ้นหาเพดานเหยียดแขนขวาไปสี่สิบห้าองศาตามองที่มือขวาปัชวาโกนาสนะ ค้างอยู่ท่านี้ห้าลมหายใจ สอง สาม สี่ ห้าหลังจากนั้นหายใจเข้าค่อยๆยกตัวกลับมาตรงกลางยังงอเข่าซ้ายไว้เป็นนักรบสองอีกรอบหนึ่ง ตามองมือซ้ายไว้ค้างอยู่ท่านี้ห้าลมหายใจ หนึ่ง สองเกร็งแกนกลางลำตัวไว้ สาม สี่ ห้าหลังจากนั้นหายใจเข้าค่อยๆยืดเข่าซ้ายให้ตรง ปิดเท้าซ้ายมาทางด้านซ้ายเปิดเท้าขวาไปทางด้านขวา หายใจออกนิ่ง หายใจเข้ายืดตัวขึ้น ตามองที่มือขวาไว้หายใจค่อยๆย่อเข่าขวาลงเป็นนักรบสองด้านขวาอีกหนึ่งรอบ หนึ่งค้างอยู่ท่านี้ห้าลมหายใจ สอง สามไม่เกร็งคอบ่าไหล่ยืดแขนออกไปให้เหมือนมีคนยืดตัวเราออกไป สี่ ห้าหลังจากนั้นหายใจเข้าค่อยยืดขาขวาให้ตรง หายใจออกคลายแขนทั้งสองข้าง ปิดเท้าขวามาทางด้านขวาค่อยๆกระเถิบเท้าให้เข้ามาใกล้กัน เดี๋ยวเราจะมาทำท่า standing forward fold กัน เราจะเน้น การยืดเหยียด ด้านหลังของเรา หายใจเข้าวาดมือขึ้นเหนือศีรษะ หายใจค่อยๆพับตัวลงจากสะโพกเหยียดขาทั้งสองข้างให้ตรงไว้ พับได้เท่าไหนเท่านั้น หลังจากนั้นเอามือขวามา จับไว้ที่ต้นแขนซ้ายนำมือซ้ายจับไว้ที่ต้นแขนขวา ค่อยทิ้งตัวลง ทิ้งศีรษะ เน้นการยืดเหยียดขาทั้งสองข้างให้ตรง หลังจากนั้นค่อยๆเอียงตัวไปทางด้านซ้ายด้านขวา หลับตาลงได้เพื่อความสบาย ซ้ายขวาอย่างละห้ารอบ สี่ ห้า หลังจากนั้นหายใจเข้าเงยหน้าหลังตรง หายใจออก พับตัวอีกรอบนึง หลังจากนั้นหายใจเข้าเงยหน้าหลังตรงอีกรอบนึงหายใจออกเอามือประจับไว้ที่เอวหายใจเข้าค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมา หายใจออกคลาย คราวนี้เราจะแยกขากว้าง กว่าสะโพก ให้เยอะหน่อยประมาณสี่ฟุตครึ่งถึงห้าฟุตเปิดเท้า ทั้งสองข้างเฉียงไปสี่สิบห้าองศาด้านนอก แบบนี้ เดี๋ยวเราไปทำท่า horse pose กัน ประกบ มือไว้ที่หน้าอก หลังจากนั้นหายใจเข้า ยืดตัวขึ้น ผนึกเท้าสองข้างให้แน่นนะ หายใจค่อยๆย่อเข่าทั้งสองข้างลง ขาอยู่ท่านี้ห้าลมหายใจ เราจะเน้นการเกร็งการกำลังตัวเปิดอกขึ้น หนึ่ง สอง เน้นการเปิดเข่าออก แต่ตัวยังตรงอยู่ สาม สี่ ห้าหลังจากนั้นหายใจเข้าค่อยยกขาทั้งสองข้างเหยียดขาทั้งสองข้างให้ตรงหายใจออกคลาย คราวนี้ก็เถิบขาทั้งสองข้างเข้ามาใกล้ กันมากขึ้นห่างประมาณช่วงสะโพกเล็กน้อยเปิดเท้าทั้งสองข้างไปข้างนอกเหมือนเดิมเลย ให้ส้นเท้าหันเข้าหากันเราจะมาทำท่า full squat หรือว่ามาลาสนะ หลังจากนั้นหายใจเข้ายืดตัวขึ้น หายใจค่อยๆย่อนั่งลงไป ใครทำได้เท่าไหนเท่านั้นใครรู้สึกว่านั่งลงไปแล้ว ไม่พอดีให้ปรับเท้าเข้ามาหากันได้ พอนั่งลงไปได้แล้วใครรู้สึกว่าทรงตัวไม่ได้ให้ ขย่มนิ้วมือทั้งสองข้างไว้ข้างหน้าเพื่อเป็นการทรงตัวไว้เราจะเน้นการยืดหลังขึ้นให้หลังตรง ใครรู้สึกว่านั่งอยู่ท่านี้ได้อยาก challenge ตัวเองให้ประกบมือไว้ที่หน้าอกแล้วใช้แขนทั้งสองข้างดันเข่าทั้งสองข้างออกไป ค้างอยู่ท่านี้ห้าลมหายใจ เหยียดหลังให้ตรง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลังจากนั้นคลาย แขนคลายขานั่งลง เราจะกลับมานั่งในท่าทับส้นเท้า เหมือนเดิมเลย ค่อยๆนั่งทับส้นเท้าเหยียดแขนทั้งสองข้างไปข้างหน้าวางหน้าผากลงบนอาสนะหรือเสื่อของเรา พักอยู่ในท่านี้สักครู่ประมาณสามลมหายใจถึงห้าลมหายใจ พอครบแล้วก็หายใจเข้าค่อยยกตัวกลับขึ้นมา เดี๋ยวเรามาคูลดาวน์กันคราวนี้ให้นอนหงายลงบนอาสนะของเรา พอนอนหงายปุ๊บก็ค่อยๆยกเข่าขวาขึ้นมากอดเข่าชิดอก พอหายใจเข้า หายใจค่อยๆดึงเข่าขวาให้ใกล้อกมากขึ้น อยู่ในท่านี้สักสามลมหายใจ สอง สาม คลายขาขวาออกยืดขาขวาให้ตรง คราวนี้เรา ยกเข่าซ้ายขึ้นมา กอดเข่าชิดอกบ้าง หายใจเข้า หายใจค่อยๆกอดเข่าซ้ายชิดอกมากขึ้น เท้าเกร็งเท้าอ่าปล่อยสบาย สามลมหายใจเหมือนกัน หรือว่าอยากจะอยู่นานกว่านั้นเราก็ไม่ว่านะ สอง สาม หลังจากนั้นก็ยกเข่าขวาขึ้นมากอดเข่าทั้งสองข้างชิดอก หายใจเข้า หายใจกดเข่าให้ชิดอกมากขึ้น หายใจเข้าค่อยยกศีรษะขึ้นมาใกล้เข่า หายใจออกคลายนอนอยู่ในท่าศพหรือชาวาสนะ แยกขาแยกแขนประมาณช่วงของอาสนะหรือเสื่อของเรา หงายมือขึ้น เก็บคางลงเล็กน้อย หลับตาลงเบาๆ หายใจเข้าให้ลึก และหายใจออกให้ยาว ปล่อยร่างกายสบาย นอนพักอยู่ในท่านี้สัก ห้าถึงสิบ นาที เพื่อเป็นการผ่อนคลายร่างกาย
หลายคนอาจจะกำลังรออยู่ใช่ไหมคะว่าวิธีการที่จะได้รับของรางวัลประจำเดือนเมษายนนี้ทำยังไง ง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่กด subscribe channel ของเรานะคะ แล้วก็ Comment กันเข้ามาใต้คลิปวิดีโอโยคะคนตัวแข็งเดือนเมษายนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น episode หนึ่งหรือ สอง หรือ สาม หรือ สี่ หรือใครอยากจะ Comment ทุก episode เราก็ไม่ว่ากันค่ะ แล้วก็ในทุกๆสัปดาห์นะคะ กี้กับอาร์ตก็จะ random ชื่อผู้โชคดีขึ้นมา หนึ่ง คนค่ะ เพื่อที่จะรับของรางวัลกันไป ยังไงก็อย่าลืมติดตามคลิปของเราด้วยนะคะ ที่สำคัญที่สุดมากกว่าการที่จะได้ของรางวัลก็คืออย่าลืมฝึกโยคะไปด้วยกันนะ จะได้สุขภาพกายแข็งแรงสุขภาพใจแข็งแรงนะคะ กี้ไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันตลอดเดือนนี้เลย บ๊ายบาย